มาดาม Lisa และองครักษ์นะคะ เสิร์ฟฉ่ำเลยทีเดียวค่ะ แอดต้องขอขอบคุณนะคะ Work ขออภัยมาถึงก็ผิดเลยไหม Vogue France นะคะ Vogue ฝรั่งเศสค่ะ ที่เสิร์ฟกันเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวดราม่าเรื่องของ พยายามสร้างภาพลักษณ์ติดแกรมแต่ว่าชีวิตเป็นหนี้นะ ซึ่งแอดบอกเลยว่าก็อย่างที่เคยเล่าไปนะคะว่าถ้าของจริงของแท้มาดูคนนี้ค่ะ หนูลิสคนนี้ทำงานไม่หยุดขนาดนี้นะคะ สิ่งที่น้องสะสมไว้มันก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วคนนี้คือแกรมแท้แกรมจริงนะคะ ไม่รวยจริงไปไม่ถึงนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยมัน แหมเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีมนเนาะ ถ้าเกิดคุณแบบไปคว้ามาหลายสิบล้าน แต่คุณไปไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันก็จะเข้าตัวนะคะทุกคน <laughs> แต่ถ้าของแท้เนี่ยนะ เขาก็จะมาโดยปริยายแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันคู่ควรค่ะ เพราะฉะนั้นของที่มันหรูหราจัดๆเนี่ยนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจจะติดแกลมมันก็แกลมไปเลยแบบเนี้ยเนาะ มันก็คือชีวิตของหนูลิสนั่นเองนะ เหมาะกับเพลงไลฟ์สไตล์ของน้องมากๆเลยนะคะ ซึ่งห้องที่พาไปดูเนี่ยน้องก็แบบว่าเป็นห้องนั่งเล่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็น่าอิจฉามากทุกคน เปิดกระจกบานใหญ่ๆไปนะ เห็นวิวหอไอเอลด้วย <laughs> เห็นวิวหอไอเฟลด้วยนะคะ แล้วก็ อากาศดีๆอยู่กับเจ้าเลิฟอะไรแบบเนี้ย โอ๊ยไม่ได้ เรียกกับคุณหนูเลิฟอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าแค่ผ้าพันคอที่คุณชายเขาสวมใส่อยู่นั้นนะ แอดก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเงินทั้งชีวิตนี่จะซื้อได้หรือเปล่านะคะ แหมยังไม่รวมถึงของมูลค่ามหาศาลถึงบอกว่าขอบคุณโวกจริงๆ ที่ให้น้องเนี่ยเปิดห้องให้ดูนะคะ คือมันสวยมาก มันเหมือนมีการยกแบบ ช็อปของ LV อะ <laughs> มาไว้ที่ห้อง ทุกคนนึกออกปะ เพราะว่าทุกมุมเนี่ยตกแต่งด้วย LV ทั้งหมด ถ้าน้องถ่ายมาแล้วไม่บอกว่านี่แบบที่ที่หนูพักนะ ที่ที่หนูอยู่นะ ก็คือนึกว่าอยู่หน้าช็อปแล้ว นั่นแหละ คือมันดูแล้วมันเพลินตามากเลยนะ ทั้งน้องที่แต่งตัวไปด้วยนะคะ คุณชายเลิฟที่วิ่งไม่หยุดแล้วเขาติดหมัมหมี่เขาจริงๆ คือหมัมหมี่เขาไปนั่งตรงไหนนะ เขาก็จะไปอยู่ที่พื้นนะ เขาก็เล่นกับหมัมหมี่เขายกแข้งยกขา คือแบบ คือเหมือนเอาจริงๆนะ เหมือนเราก็ไม่ใช่แค่โตมากับน้องลิสนะ เราโตมากับเจ้าเลิฟด้วยนะทุกคน เราเห็นเจ้าเลิฟตั้งแต่แบบเบาะที่น้องลิสไปรับมาเนาะ แล้วก็โดนแซวโดนบูลลี่อะไรกันต่างๆนานา จนทุกวันนี้ชีวิตของเจ้าเลิฟดีกว่าพวกเราแล้วค่ะ ดีกว่ามาก ดวงชะตาเจ้าเลิฟดีกว่ามากนะคะ คือทุกอย่างสวยหรูไปหมดนะคะ แล้วอยู่ก็แค่อากาศก็ฟินแล้วใช่ไหม แล้วก็ ตอนนี้เลยรู้ว่าเจ้าเลิฟก็ประจำการที่คุณหนูเลิฟก็ประจำการที่ฝรั่งเศสไปเลยนะคะ ดีมากๆเลยเวลาน้องไม่อยู่ก็คงจะมีแบบคนดูแลอะไรเงี้ย แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็คือสนิทกับน้องลิสมากอะแบบคือเลิฟวิ่งตามก็คือแบบแอดเป็นคนเลี้ยงน้องหมาเหมือนกันนะ คือในช่วงชีวิตนี้ตั้งแต่เด็ก จนถึงทุกวันนี้มีน้องหมาในทุกช่วงชีวิตเลยเนาะ คือเวลาที่เขาตายเราก็เศร้าเสียใจบอกกับตัวเองว่าจะไม่มีแล้วจะไม่มีแล้ว แล้วรู้ตัวอีกทีเราก็มีอีกแล้วอย่างงี้เนาะ เพราะว่าคนรักสัตว์เนี่ยอดไม่ได้หรอก เนาะ เข้าใจเลยแล้วแบบเราดูออกเลยว่าเนี่ยน้องลิสน่ะ รักแล้วก็เลี้ยงของเขาจริงๆนะ เพราะว่าเจ้าเลิฟนี่เขาติดแจเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่สนิทกับเจ้าของเนี่ยมันจะไม่ได้ท่าทางอย่างนี้นะคะ แอดรู้ดีเลยเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง คืออันเนี้ยไม่รู้จะเล่าเรื่องไหนก่อนนะมันหลายอย่างเอาเป็นว่าอันนี้สรุปก่อนละกันว่าในคลิปนี้น้องมาพูดอะไรบ้างนะคะ แล้วทุกคนไปดูเต็มๆเนาะ น้องก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยน้องกำลังจะออกไปงานของ LV นะอะไรแบบเนี้ย แต่งตัวสไตล์ไหน พูดถึงอัลบั้ม Alter Ego ที่แบบฟังแล้วมันแบบมีพลังมากได้ร่วมงานกับใครบ้างที่เป็นตัวท็อปคือทุกคน professional อะไรแบบนี้เนาะ แล้วน้องก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าอ๋อเนี่ยน้องมีรูปน้องมุกมาถือ ชีมุนินกับชีมุตาใช่ไหมมาถือแล้วก็บอกว่า เนี่ยฉันแบบว่าแบบ love มุกนะ แล้วก็เล่าว่าแบบตอนมาถ่ายทำที่ไทยเนี่ยมันเลิศมากเลยคือหนูเนี่ยเติบโตที่แบงคอกหนูไม่เคยไปเที่ยวใต้เลยพอได้ไปแล้วมันฟินมากอะไรอย่างงี้เนาะฟินฟินฟินนะ แล้วก็ บอกอีกนะคะว่ามันเป็นช่วงเวลาประมาณเกือบ7เดือนนะที่น้องไม่ได้ทำสีผมเลยนะคะเพราะว่าเวลาถ่ายหนังถ่ายละครมันต้อง continue ไงทุกคนนึกออกไหมผมเผ้ามันต้องเหมือนเดิมจะมาเปลี่ยนโดดไปโดดมาบ่ได้นะโดยเฉพาะของต่างประเทศนะคะ ก็น้องบอกว่าพอหลังจากถ่ายจบปุ๊บหนูก็มาเปลี่ยนสีผมเลยจ้าอยากจะเปลี่ยนลุคแล้วก็ทำผมให้มันสว่างขึ้นอะไรแบบนี้นะคะนี่เป็นเนื้อหาสาระเพี้ยนเลยเห็นไหมเป็นคนจังหวัดไดก้น นี่เป็นเนื้อหาสาระนะคะที่น้องก็มาพูดนะ แต่อย่างที่บอกนะคะกลับมาต่อนะคะนี่ยังคาใจกับห้องของน้องที่เหมือนช็อป LV นะคือถ้าถ่ายรูปเนี่ยออกมาเนี่ยดูไม่รู้เลยจริงๆนะบางอย่างนะมีเยอะกว่าตัวช็อปอีกนะทุกคน คือแค่หมอนอิงของน้องน่ะก็ใบละประมาณ 2-3 หมื่นแล้วนะแล้วมีกี่ใบ อยากจะขโมยออกมาสัก2ใบจริงๆเอาจริงๆเวลาที่แอดชักหน้าไม่ถึงหลังอะแบบน้องลิสขอหมอนก่อนได้ปะ <laughs> ขอหมอนใบนั้นก่อนได้ปะสัก2ใบนะยืมมาก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะยืมมาวางกับเพื่อนสนิทก่อนอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้จำนำ <laughs> โอ้โหพูดแล้วอันตรายมากไม่เอานะคะแล้วก็ คือไอ้ที่จึ้งมากนะคะ ก็คือแบบอย่างภาพที่ติดผนังอะก็ LV อะซึ่งไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปส่องก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องประดับทุกอย่าง interior คือโหดมาก คือรวมราคาออกมาเนี่ยคือขนลุกแน่นอนนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่แอดแบบสะดุดตามากนะคะ แล้วก็แบบว่าโอ้โหเมื่อกี้ดูคลิปนะ วนดูแล้วชอบมากเลยก็คือเห็น trunk อันนั้นไหมคะ หีบกระเป๋าเดินทาง หีบที่อยู่กันเป็นชั้นๆน่ะ นึกออกมานี่มันคือแบบโคตรจะลายเซ็น LV เลย เพราะว่าเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ ว่าอย่างที่ตัวพิพิธภัณฑ์ของ LV ที่เก่าแก่ที่เขาเป็นบ้านของคนที่ผลิตตั้งแต่แบบตอนแรกจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหีบ LV พวกนี้นะ ตั้งเอาไว้แต่อันนั้นมันเป็นแบบโอ้โหรุ่นดึกดำบรรพ์เลยนะ รุ่นให้กำเนิดเลยตัดสายสะดือแบรนด์หรูเลย แต่ของน้องลิสเนี่ย โอ้โห ก็ไม่แน่นะ <laughs> ก็ไม่แน่นะ น้องอาจจะได้รุ่นแบบ limited edition มาหรือเปล่า แต่ว่า กระเป๋าเดินทางที่มันเป็นทรงหีบแบบเนี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้แบบนี้เดินทางแล้วนึกออกไหมแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ แต่มันกลายมาเป็นของที่เอามา decorate หรือว่าเอามาประดับห้องอะนะคะ ซึ่งแอดก็ไปดูคือมันมีรุ่นใหม่ๆขายเยอะมาก แล้วก็คาดว่าของน้องก็น่าจะเป็นแบบ ตัวแบบคอใหม่นะอะไรแบบนี้ก็คงไม่ได้เอารุ่นบุกเบิกของเขามาตั้งที่ห้องหรอกเนาะ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า อะไรก็เกิดขึ้นได้กับ Lisa นะคะ ซึ่งเข้าไปดูมาเนี่ย ลำพังแค่หีบที่ตั้งโชว์ใบเดียวเนี่ยมันอยู่ประมาณ2ล้านถึง3ล้านบาทนะ แล้วทุกคนดูว่าน้องเทิร์นขึ้นไปกี่ชั้น เป็นเงินเท่าไหร่ สมมุติชั้นละ2ล้าน น้องมี4ชั้น ก็ปาไป8ล้านแล้วปะ <laughs> ตอนนี้ไม่อยากได้หมอนแล้วนะ น้องลิส แอดเองนะอยากเป็นพี่สาวของน้องอ่ะอยากเป็นพี่สาวของน้อง แอดขอยืมหีบสักใบก่อนได้ไหมจะไปฝากไว้แต่ไม่จำนำนะ <laughs> เอาอีกแล้วนะทุกคนคือแบบโอ้โห ได้หีบใบเดียวชีวิตแล้วเปลี่ยนเลยนะถึงบอกไงว่าคนที่เขารวยจริงเนี่ยเดี๋ยวมันจะตะโกนออกมาเองไม่ต้องพยายามค่ะทุกคนแค่มุมห้องมุมเดียวเนี่ยจะเป็น10ล้านแล้วถ้ารวมทั้งห้องนะโอ้แอดมือไม้สั่นเลยไม่รวมดีกว่านะคะ พูดแล้วก็เครียดนะ คือแบบ แต่การที่น้องเป็นแบบเนี้ยไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมแต่แอดชอบเพราะแอดรู้สึกว่าเราได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบตั้งใจทำงานมาตั้งแต่เด็กอะแล้วมีทุกวันเนี้ยมันทำให้เราแบบผลักดันเนาะว่าแบบเฮ้ยถ้าเราจะมีเราก็ต้องทำเราก็ต้องสู้แบบนี้นะคะแต่แบบ สู้เอาตายเลยนะถ้ารวยเท่าน้องอะ <laughs> สู้เอาตายเดี๋ยวทุกคนหรืออาจจะตายก่อนที่จะรวยเท่าน้องได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆอะมันอาศัยทุกๆอย่างเลยนะคะแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคน้องเป็นต้นแบบอะในการแบบจะต้องหาตังค์อะในการเป็นผู้หญิงเก่งอะไรแบบนี้เนาะก็อย่างที่เขาบอกนะคะต่อให้เราจะยังไงเราก็ต้องมีของเราเองนะเราต้องยืนหยัดด้วยตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตกเป็นแบบ เป็นข้อต่อรองหรือว่าเบี้ยล่างของใครเลยถ้าเราหาเงินเองได้นะคะมันปังมันเลิศที่สุดนะคะ นี่แหละก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะส่วนใครอยากจะไปดูสัมภาษณ์เต็มๆแล้วก็เห็นเจ้าเลิฟวิ่งไปวิ่งมาคือ so cute ไปดูเลยในคลิปเต็มๆนะคะซึ่งตอนท้ายเนี่ยแม่เขาจะออกไปงานเปิดประตูเดียวเจ้าเลิฟวิ่งปรูดไปนะคะน้องลิตต้องตะโกน no no เอ้ยแล้วนางฉลาดนะนางก็วิ่งกลับเข้าห้องเองคือแบบ สมแล้วที่คุณแม่ส่งไปโรงเรียนคือเก่งจริงเจ้าเลิฟนะแล้วไม่แบบไม่หย่องนะคะไม่หย่องแล้วนะคะตอนนี้เป็น คุณชายนะคะใส่พานมาเลยนะคะถวายมาเลยนะคะเพราะว่า เป็นลูกเซเลบของแท้เลยนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน มีอะไรที่แอดอยากเล่าอีกไหมนะ จริงๆมันก็มีอีกหลายอย่างเนาะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เมาเบาๆประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวจะไปแบบ หาเรื่องติดต่อบริษัทราวของน้องก่อนแล้วบอกว่าขอยืมไม่หีบก็หมอนหรืออะไรก่อนสักอย่างก็ได้นะเอามาตู้ๆไปก่อน <laughs> ยังไม่สิ้นเดือนสักทีวันนี้ไปละสวัสดีค่ะ